17 บวก14ยังไงก็เกิน30
จบแล้ว 31 31จบแล้ว
31แล้ว
ไม่เกม35 35 คะแนน35คะแนน
เอา เห็นเลขตรงนี้
ไม่จบ ไม่จบ
เอ้า
เอ้ยไม่จบไอ้
เอ้า
กูวิ่งด้วยกูวิ่งด้วย
ชิบหาย
หนอ
4 8 11 11แต้ม
มีด้วยเหรอ
เอาเห็นเลขฝั่งนี้
เป็น 25
พี่การไม่ชนะไม่จบ
เกมจบ35แต้มโว้ย
ใครเขาสอนให้เรื่องจบฝั่งซ้ายวะ จับโอบอลแม่งเลย
ไม่ได้คุณไม่มีไพ่คุณต้องจั่ว
โอ้ยไม่ถูกเฮ้ย
ผมต้องจั่วเหมือนกัน จับปอดิจับปอไม่จับปอเหรอ
ไม่จับก็ด้วย บอลไปต่อไหม ไปต่อด้วย
เฮ้ยก็จั่วแดงด้วยว่ะ
เขากัด ผมคุณต้องจับ ถ้าได้นี่ผมชนะนะ
อ่ะเปิดเลย
จับโอปอ เขามีกันอ่ะ
โอ้ล่อเฉยได้แต้มฟรีเท่าไหร่วะเนี่ย 5 10 11 แต้ม11เป็น25ครับ
เอ้ย 4 5 10 11 แต้ม โถ่เอ้ยช่วยเบียร์ พี่สาพี่